โอ้ย ก็สวัสดียามดึกนะครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะบอกว่าผมมีความสุขเหลือเกินครับ เป็นการเชียร์บอล เชียร์แมนยูทีมเรานะ สนุกอ่ะ มีอ่ามีความมันอ่ะ ครั้งสุดท้ายที่ผมเชียร์แล้วมีความรู้สึกแบบนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ จะย้อนไปถึงยุคโซโลชาเลยนะ ที่คุมทีมแล้วเอาชนะปารีสในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะ อันนั้นน่าสุดมันเลย เนี่ยแล้วก็ผ่านมานานมากแล้ว จนตอนเนี้ย ผมเพิ่งมารู้สึกสนุกแบบเนี้ยก็ครั้งนี้แหละ ก็วันนี้แหละ โอ้ยวันนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำเรื่องเหลือเชื่อนะ บุกไป เก็บสามแต้มนะครับ ออกมาจากบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะ ไม่อยากเชื่อเลย และยิงได้ตั้งสองประตูนะครับอ่าสกอร์คือ สองหนึ่ง นะโอ้จบสกอร์นี้นะครับ เหลือเชื่อจริงๆ เป็นไปได้นะครับอโมริม ทำสำเร็จแล้วนะครับ โอ้โห สุดจริงๆครับอันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีก่อนนะครับสำหรับเด็กผีทุกหมู่เหล่านะครับ ที่ สามารถเก็บแต้มได้สำเร็จนะครับ คือแต้มนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่ามีความสำคัญมากนะกับทั้งสองทีมนะ ก็คืออันดับแรกเลยสำหรับแมนซีเนี่ยถ้าเกิดเขาชนะเราแมตช์เนี้ยสามแต้มนี้ก็จะส่งให้เขาถึง top four ทันทีนะ ส่วนเราเนี่ย ถ้าเกิดเราชนะเนี่ยเราก็จะกลับไปสู่เส้นทางลุ้น top four นะครับ ดังนั้นสำคัญทั้งกับทั้งสองทีมเลย ดังนั้นจะเห็นได้เลยนะครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยสู้กันเต็มที่เลยนะครับ ทั้งกุนซือทั้งสองคนเนี่ย แล้วก็ระหว่างแมตช์อะถ้าดูกันนะโหกุนซือสองคนเนี่ยลุ้นกันสุดๆเลยโดยเฉพาะเป๊ปนะ เป๊ปเนี่ยผมว่าเขากดดันมากนะ เพราะว่าช่วงหลังๆฟอร์มเขาไม่ค่อยดีใช่ไหมเป๊ปนี่คือเครียดเลยนะ เจอแบบนี้เข้าไป คือคือก่อนเตะเนี่ยผมขอสารภาพก่อนเลยนะว่า ว่าผมไม่คิดว่าเราจะชนะเขานะ <coughs> ผมยอมผมยอมรับเลยว่า อย่างลุ้นอย่างเก่งก็เสมอนะ เพราะผมรู้สึกแค่ว่า ถ้าไปดูคลิปเก่าผมนะ ผมบอกเลยว่ากองหลังเราแน่นแล้วใช่ไหม <coughs> ทีเนี้ย ถ้าเกิดโชคดีอ่ะ จะชนะก็คือ สวนเขาได้หนึ่งลูกอ่าแต่แต่มาวันนี้ผมผิดคาดไปเลยนะ ผมรู้สึกว่าเราเตะกันได้สนุก แล้วก็สามารถยิงได้ถึงสองประตูนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่ตำแหน่งผู้เล่นก่อนนะครับ อ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ก็มาในแผนอ่าสามสี่สามนะ ก็เซนเตอร์แบ็กนะครับ มีสามตัวนะ ก็จะเป็นมาร์ติเนส แม็กควาย แล้วก็เดลิกนะครับ แล้วก็แผงกลางนะ แผงกลางจะมีทั้งสี่ตัวเลยนะ ก็ด้านซ้ายนะก็จะเป็นดาโล ขวาจะเป็นมัสลาวีนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น อ่า อูกาเต้กับเฟอร์นันเดสเนาะ กองหน้าก็จะมี ถ้าเกิดเป็นตัวเป้าเนี่ยจะเป็นฮอยลุนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกึ่งปีกเนี่ย กึ่งปีกซ้ายจะเป็นเมาส์ แล้วก็ทางขวานะก็จะเป็นอามัดดิยาโลนะครับ ทีนี้มาดูกันที่การวางแผนก่อนนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของผมเองนะครับ ไอ้แบ็คหลังเนี่ยสามตัวเนี่ยจะเป็นอ่ามาร์ติเนสใช่ไหมแล้วก็มีเดลิกเนาะที่เขาส่งเป็นปกติอยู่แล้วอีกคนนึงจริงๆอาจจะเป็นมัสลาวีนะแต่ทีเนี้ยผมรู้สึกว่าอโมรินเนี่ยเขาต้องการแก้เกมที่เราชอบเสียประตูจาก ลูกลูกหม่งอ่ะง่ายเขาก็เลยเอาแม็กควายใส่เข้าไปเพราะว่ากองหน้าเขาก็ฮารันไงตัวสูงใช่ไหมเขาน่าจะเอาแม็กควายมาแก้เกมตรงนี้ดังนั้นเขาก็จะขยับมัสลาวีเนี่ยที่เล่นกลางดีอยู่แล้วเนาะก็ที่เล่นกลางได้อ่ะก็กลับขึ้นไปตรงกลางทีนี้มาตรงกลางเนี่ยอาดาโลยืนพื้นอยู่แล้วเขาต้องอยู่ซ้ายของเขาอยู่แล้ว แล้วก็กองกลางเนี่ยก็เป็นอูกาเต้แล้วก็บูโน่เฟอร์นันเดส สองตัวเนี้ยที่เขาเอามายืนกลางคู่นะผมว่าเขามีนัยยะนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะเจอกองกลางของแมนซีที่ ผมว่าเขาเชี่ยวเลยนะเชี่ยวชาญอะ อย่างเก่งอะก็จะเป็นอะไรเดอะบรอยถูกไหมดังนั้นเขาต้องเอาตัวที่นิ่งที่สุดอะ พูดง่ายๆว่ากองกลางที่เก่งที่สุดอะ เทียบชั้นได้อะ เอากลางเนี้ยมาสู้ อ่ะดังนั้นเขาก็ต้องปัดมัสลาวีไปขวาถูกไหม อ่ะส่วนทีนี้เกมบุกอ่าแนวรุกของเราบ้างนะอ่ะหน้าเป้าก็เป็นฮอยลุน แล้วก็กึ่งปีกก็จะเป็นเมาส์กับอามัดเดียโลสองตัวเนี้ยถ้าสังเกตนะเขาใส่มาเพื่อใช้ความเร็วนะเพราะว่าสองตัวเนี้ยเหมือนมีความเร็วทั้งคู่โดยเฉพาะอามัด เมาส์นี่ก็คือเป็นผู้เล่นสไตล์เกมบุกถูกไหม อ่าเขาก็เอามาไว้ที่จุดประสงค์นี้ดังนั้นสามตัวเนี้ยจะบุกไปพร้อมกันเลยนะทีนี้มาดูเรื่องการเล่นบ้าง สิบนาทีแรกอ่ะ อันนี้ต้องคุยถึงสิบนาทีแรกก่อนเพราะว่าตอนยังมีเมาส์อยู่นะเปิดเกมมาเราจะสังเกตได้เลยว่าแมนเชสเตอร์เราอ่าแมนยูเนี่ยเล่นเกม press นะก็คือว่าถ้าเกิดเสียบอลเนี่ยก็จะเข้าบอลเร็วเลยแล้วก็จะเข้าบอลหนักด้วยเพราะว่าอัตราการทำฟาวล์สูงมาก ฟาวล์เยอะนะฟาวล์เราฟาวล์เยอะมากเลยอันนี้เป็นแท็กติกแน่นอนเพราะว่าการทำฟาวล์ผิดปกติไม่เหมือนเกมอื่นๆที่ผ่านมาแล้วก็กลางเราเนี่ยที่ว่าส่งโอกาเต้ไปเนี่ยเฟอร์นันเดสไปเนี่ยได้ผลนะครับเพราะว่า เพราะว่าแมนซีเนี่ยผมมองว่าเจาะกลางเราไม่ได้นะกลับไปขึ้นลุกทางซ้ายแทนเออเพราะว่าวันนี้เราจะโดนทางซ้ายเยอะมาก อ่ะดังนั้นผมถือว่าเราหยุดเกมตรงกลางเขาได้นะต้องขอชมไอ้อูกาเต้นะผมชอบอูกาเต้มาก คือผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละกองกลางที่ที่โอเคเพราะว่าถ้าสังเกตนะกองกลางที่พักบอลตัวผ่านบอลเก่งๆอ่ะมันจะ เล่นเหมือนไม่มีอ่ะความหมายผมก็คือว่ามันเนียนตามันไม่ได้มีจังหวะอะไรหวือหวาแต่รู้สึกได้ว่าเวลาเขาได้บอลน่ะ โอเคเรานิ่งได้เรา มันมีตัวกำหนดจังหวะของบอลได้บอลผ่านได้รับบอลได้จ่ายบอลได้เนี่ยโอเค แล้วก็บูโน่บูโน่วันนี้ผมมองว่าผู้บรรยายเขาบอกเขาพลาดบ่อยแต่ผมกลับมองว่าเขาน่าจะใช้คำว่ากล้าได้กล้าเสียนะเพราะว่าต้นเกมผมเห็นเขาได้บอลน่ะบอลอยู่ที่เขาโอเคนะบอลไม่ได้เสียเยอะ แล้วก็ ส่วนใหญ่อ่ะเขาจะจ่ายไปให้อามัดเยอะ ดังนั้น พอกองกลางสองคนได้แข็งปุ๊บเนี่ย ทำให้เกมเราเล่นง่ายขึ้น กลางเขาบุกกลางเราไม่ได้ต้องออกออกซ้ายออกขวาอย่างเดียวอ่ะจนกระทั่งเมาส์เจ็บนาทีที่อ่านาทีที่สิบสามเมาส์เจ็บเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น ไมนูมาแทนทีเนี้ย ทีนี้ไมนูมันเป็นเกมรับใช่ไหมเขาก็ต้องมาแทนบูโน่ แล้วเอาบูโน่ไปแทนเมาส์อันนี้ก็เป็นปกติอยู่ละมันแทนกันได้ตำแหน่งนี้ก็โอเคทีเนี้ยแมนไมนูเนี่ยผมสังเกตมา ประมาณแมตช์สองแมตช์นะผมว่าไมนูตอนหลังๆเขาไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่สำหรับกองกลางไงเพราะมันสำคัญใช่ไหม เขาก็เลยเลือกเป็นอุกาเต้กับบูโน่ทีเนี้ยวันเนี้ยโชคดีมากเลยไมนูเนี่ยลงมาแรกๆอ่ะถ้าสังเกตนะจับบอลน่ะกระชอกบ่อย แต่พอสักสองสามจังหวะสองสามครั้งปุ๊บเขาก็กลับเข้าที่ละทีเนี้ยทีเนี้ยแน่นเลยทีเนี้ย ทีนี้ไม่พลาดเลยไมนูเล่นดีนะครับวันนี้ไมนูเล่นดีมากผมถือว่าเล่นดีมากเลยและขยันด้วยได้ความสดพอเมาส์ออกส่งไมนูมาเนี่ยรูปเกมก็ไม่ต่างจากเดิมนะครับกลับกลายเป็นผมมองว่าเราโชคดีด้วยซ้ำนะที่ได้เอาไมนูมาแล้วไมนูเล่นได้ไงทีนี้เกมบุกอะเปลี่ยนจากเมาส์เป็นบูโน่อะก็เลยเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับบูโน่จ่ายได้สะดวกขึ้นนะเพราะว่าบูโน่ก็ไม่ต้องไม่ได้แบบว่าเน้นเกมรับมากอะแต่ว่าบูโน่เราอะ วันเนี้ยผมมองว่าเขาได้ทั้งรุกทั้งรับนะ อ่าแม้จะเสียบอล แม้ตอนหลังช่วงหลังจะเสียบอลเยอะก็ตามเหมือนว่าเขาบังคับให้เขาต้องเสี่ยงขึ้นนะนะเพราะทีมเราบุกไม่ได้ แล้วก็ส่วนแมนซีวันนี้นะครับต้องขอชมกองหลังเขาก่อนนะอันดับแรก เอ่อไอช่วงเสียประตูตอนหลังอะผมว่ามันอันนั้นนะเขาเขาเขาหลุดแล้วหลุดเลยแต่ก่อนหน้านั้นอะผมว่ากับดักล้ำหน้าเขาใช้ได้ผลกับเรามากนะเพราะว่า ช่วงต้น ช่วงครึ่งแรกอะเรา เราล้ำหน้าเขาบ่อยมากนะ เราหลุดไปยิงก็จริงนะแต่ก็ ติดล้ำหน้าเยอะมากแล้วพอช็อตที่เราแบบว่าหลุดจริงอะ เรากลับกลายเป็นว่าอ่ะอย่างอย่างมีช็อตหนึ่งที่อามัดหลุดไปอ่ะ สังเกตทุกครั้งที่หลุดไปอ่ะมองเงยหน้าขึ้นมาตัวเป้าจะมีแค่ตัวเดียวก็คืออ่าฮอยลุนดังนั้นเขาก็ต้องชะลอเกมทีนี้ไอ้ที่เราบุกมาทั้งหมดอ่ะมันก็ต้องช้าลงไงแสดงว่าแมนยูตอนนี้เน้นเกมรัดกุมนะดังนั้นถ้าเกิดเราจะปรับอ่ะก็อยากให้ปรับผมก็คิดว่าอยากให้ปรับเรื่องของการบุกอ่ะคือเวลาเราหลุดไปแล้วเราจะทำอะไรต่อไอ้ไอ้พื้นที่สุดท้ายอ่ะเราจะมาหยุดเราจะมาช้าตรงนี้ตลอดนะทีนี้มามีจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าเราเสียมุมใช่ไหม เราเสียมุมอีกแล้วจากทางซ้ายทางซ้ายนี่เขาเขาใช้ความเร็วเล่นงานเราทีนี้เปิดมุมมาเนี่ยจังหวะเปิดมุมเนี่ย เราเสียลูกนี้ใช่ไหมลูกหม่งพอมาดูภาพช้า ผมเห็นเลยว่าฮอยลุนกับดาโลประกบพลาดพลาดมากการประกบเราจะต้องอยู่ข้างหลังผู้เล่นเพื่อมองเพื่อมองเห็นผู้เล่นใช่ไหมเราก็วิ่งตามไปได้แต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้ผู้เล่นนะอยู่ข้างหลังเราอ่ะหมายถึงว่าเราก็จะไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอันเนี้ยพลาดทั้งคู่สองคนเนี่ยพลาดแน่นอนดังนั้นเกมนี้ถือว่าเราพลาดมุมอีกแล้วนะเออนี่ผมเสียดายมากมันมันมันไม่ควรพลาดอ่ะเป็นทั้งดาโลแล้วก็ฮอยลุนเลย อ่าแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆนะสองตัวนี้จะไม่ใช่กองหลังนะไอ้ซิตี้เนี่ยเขาก็พยายามดึงกองหลังเราออกเห็นไหมตัวประกบเราอะดึงไปตรงอื่นถูกไหมแล้วก็ใช้ตัวที่ที่โหม่งเราเนี่ย เป็นแบ็ค ถ้าจำไม่ผิดอะเป็นแผงหลังด้วยซ้ำนะขึ้นมาขึ้นมาหม่งเออไอ้ฮอยลุนกับดาโลก็เลยโดนตรงนี้ไป แล้วก็ดาโลเนี่ย มันรั่วอยู่แล้วนะผมรู้สึกว่าเขาก็วันนี้เขาก็เล่นเล่นโอเคใช้คำว่าโอเคนะก็คือ เลี้ยงบอลได้อ่ามีความไวมี speed ต้นแต่เรื่องการจ่ายบอลการเปิดบอลเนี่ยแย่อยู่นะ แบบใช้คำว่าบัดซบได้เลยอะผมเห็นว่าเปิดบอลแล้วโด่งออกไปเลยก็มีแล้วก็มีช็อตก่อนจบครึ่งหลังอะโอ้โหเป็นกองหลังยังไงเปิดบอลตัดฐานหน้าประตูเราเกือบเสียนะถือว่าเป็นเซนส์กองหลังที่แย่เลยถ้าเกิดใครเล่นบอล แล้วยืนหลังเนี่ยจะรู้เลยว่าลูกนั้นเนี่ยเขาพลาดอย่างใหญ่หลวงเราโชคดีนะครับที่ไม่เสียประตูนะอ่ะจบไปครึ่งแรกมาเปิดมาครึ่งหลังเนี่ยตัวเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนตัวอะไรเลยแต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งก็คือแมนซีเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเร่งเครื่องตรงกลางมากขึ้นเหมือนเขาเจาะตรงกลางได้มากขึ้นนะ เจาะได้เยอะขึ้น แต่ว่าสุดท้ายก็ยังไปติด กองหลังแล้วอยู่ดีเพราะว่าตอนเนี้ยผมรู้สึกว่ากองหลังเราอะมันแน่นแล้วนะเดลิกมาติเนสเนี่ยโหผมว่าแน่นมัสลาวีเงี้ย อูกาเต้เล่นโคตรดีเล่นดีจริงอูกาเต้โดยเฉพาะอูกาเต้เนี่ยมัสลาวีเนี่ยโห โอ้ขอบคุณที่ทีมเรายังมีแบบนี้อยู่อ่าโดนไมนูบิกตัวนี่ยังเขายังเจาะไม่เข้านะครับ มีแต่เฉียดเฉียดแต่ใช้คำว่าเฉียดจริงนะ แต่เจาะไม่เข้าดังนั้นเราจะได้สวนเยอะกว่าถ้าสังเกตอ่าเพราะว่าครึ่งหลังเราจะได้บุกสวนกลับเยอะขึ้นเยอะมากจริงๆนะในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะก็มีการเปลี่ยนตัวเราอ่าแมนซีเนี่ยเปลี่ยนสองตัวนะเป็นหน้าซ้ายเขาไอปีกซ้ายเขาอะที่เล่นงานเราอะมัสลวีอะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ละ อ้ออีกตัวหนึ่งอะเปลี่ยนแทนเดอะบอยผมจำไม่ได้ว่าตัวอะไร ส่วนเราอันนี้ผมถือว่าเขาเปลี่ยนตัวดีมากเลยเพราะผมรู้สึกว่ามัสลาวีอะ หลังๆอะเหมือนเหมือนเขาจะเหนื่อยละพอเขาเขาเปลี่ยนตัวปีกซ้ายเขาอะมาเป็นแจ็คกิลิตถือว่าอโมรินเนี่ยเปลี่ยนตัวดีนะก็คือเปลี่ยนมัสลาวีเหมือนกันก็เปลี่ยนเป็นเอาแอนโทนีมาแทนแอนโทนีเนี่ยจะต่างจากมัสลาวีนะมัสลาวีผมรู้สึกว่าเขาคุมพื้นที่เก่งแล้วเขาก็จ่ายบอลต่อบอลได้ใช่ไหมแต่แอนโทนีเนี่ยจะได้ในเกมของการพาบอลไปข้างหน้าไปกับตัวแล้วจ่ายไปยังพื้นที่สุดท้ายเอาบอลขึ้นแดนเนี่ยผมถือว่าโอเคแล้วก็ได้ความสดได้ความเร็วมาปิดแจ็คกิลิตผมถือว่าอยู่เลยนะอยู่เลยอยู่เลยแล้วก็เปลี่ยนเดลิก เอาไอโยโรลงมาตัวโยโรเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ เปลี่ยน <laughs> ฮอยลุน เอาเซิร์กซี่เข้ามาแทนเซิร์กซี่อ่ะพอลงมาผมรู้สึกได้ว่า เกมของหน้าที่ของตัวเป้าอ่ะมันหายไปนะ มันเป็นแค่ตัวเหมือนเซ็กซี่เป็น เอส เอส อะ super sub อะพักบอลในแดนหน้าแล้วรอรอเพื่อนฉีกออกแล้วก็จ่ายให้เพื่อนอย่างนั้นมากกว่า ดังนั้นความรู้สึกของตัวเป้าจะหายไป พอเปลี่ยนตัวเท่านั้นนะได้เรื่องนะครับ ก็ไม่ถึงสิบนาทีนะ เราก็มาได้ลูกจุดโทษนะครับ จากความขยันของอามัดนะ ลูกนี้โอ้โหแต่ผมลืมพูดถึงอามัดเลยเลยนะ อามัดนี่ผมให้ Man of the Match เลยนะครับ ตั้งแต่นาทีแรกอะ่ะ ยันนาทีสุดท้ายที่เขาออกจากสนามอะ่ะ คิดดูสิ โอ้โห ไอ้ลูกตีเสมอเนี่ยเราได้จากเขานะ ได้ความขยันของเขานะ เขาก็ไปทำให้เราได้จุดโทษใช่ไหม แล้วก็บูโน่ก็ยิงเข้าไป ยังไม่จบนะครับ ลูกขึ้นนำก็มาจากมาจากอามัดอีก อามัดลูกลูกขึ้นนำนี่ผมผมถือผมซูฮกเลยเพราะนาทีที่แปดสิบเก้าเขายังวิ่งแบบเหมือนไปดูดดูดม้ามาเลยอะแล้วเขาก็เป็นคนวิ่งไปเอาบอลไปเก็บบอลไปทำจังหวะ แล้วก็ยิงยิงด้วยตัวเองด้วยนะ โอ้โหช็อตนั้นผมดูแล้วผมแบบโคตรดีใจดีใจมากๆ เป็นแมตช์คุณภาพอีกแมตช์หนึ่งอะที่แบบควรค่าแก่แฟนผีทุกคนอะ <laughs> เพราะหลังๆก็เตะดึกเหลือเกินไง เนี่ยวันนี้ก็จบตีหนึ่งครึ่งถูกไหมโอ้คุ้มคุ้มอ่ะโอเค ยิงเสร็จปุ๊บอมรินก็ยังไม่จบนะครับ เขานาทีที่เก้าสิบเอ็ดยิงได้แปดสิบเก้า เก้าสิบเอ็ดเนี่ยเขาส่งดินเดเลิฟมาแล้วเอามาหมัดออกก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนเลยอ่ะก็ชัดเจนนะครับก็อีกอีกแค่รอต่อเวลาก็ไม่เกินห้านาทีใช่ไหมก็ ส่งลงมาเพื่อกันเลย แล้วก็ลินเดเลิฟตัวสูงอยู่แล้ว ชัดเจนครับเอามากันรักษาสกอร์ แล้วสุดท้ายก็ทำได้นะครับ เก็บสามแต้มในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ แล้วก็สู้อย่างเมามัน วันนี้แมนยูเราอะสู้แบบเหลือเชื่อเหลือเชื่อของผมก็คือเหมือนไม่ใช่แมนยูที่ผมดูมาก่อนๆนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าอันรอบนี้มันมีของมันมี มันดีขึ้นอะ ทุกแมตช์ที่ดูดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ มาแมตช์แมนซีเนี่ยแหละ ถึงชัดเจนว่าอโมริน เป็นกุนซือที่เก่งมากครับ ทำได้ล้มแมนซิตี้ในบ้านได้ โอ้โหเหลือเชื่อมากครับ ยินดีกับเด็กผีอีกครั้งด้วยนะครับ เรากลับสู่เส้นทางของ top four แล้วครับ มา ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับวันนี้ยังไม่อยากจะคิดเลยว่า ถ้าเกิดอมรินเนี่ยมีโอกาสได้แบบซื้อตัวเลือกเลือกผู้เล่นในตำแหน่งที่เขาอยากเล่นอยากใช้อยากซื้อมาใช้จริงๆอ่ะ ทีมเราจะไปได้ขนาดไหนนะ อ่ะโอเคอยู่กับปัจจุบันครับ นัดต่อไปเจอสเปอร์นะก็เดี๋ยวมารอเชียร์ครับว่าผลจะออกมาหมู่หรือจ่านะครับก็ขอให้ผีแดงเราโชคดีครับงั้นวันนี้ก็สมควรแก่เวลาครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่านบ๊ายบายครับ